ไป พี่น้อง สิพาเขาไป บึงพระลานชัยค่ะ บึงพระลานชัยร้อยเอ็ด เด้อ ล็อกแล้ว อันนี้ทางรถเขา ทางคนยางก็มี เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อันนี้เป็นสะพาน เป็นสะพานข้าม อันนี้เป็นบึงพระลานชัย บึงพระลานชัยร้อยเอ็ด คันมาบึงพระลานชัยก็ต้องมาไหว้ เจ้าพ่อหลักเมืองซะก่อนพี่น้อง ศาลหลักเมือง ไปเดี๋ยวยางไปพุ่นก่อนไปไปเบิ่ง บรรยากาศพายางเบิ่งบรรยากาศรอบๆซะก่อนพี่น้อง ก่อนสิขึ้นไปอันนี้ก็เป็นเกาะกลางบึงค่ะ เกาะกลางบึงพระลานชัย เนี่ย ขึ้นไปนี่สิเป็นศาลหลักเมืองพี่น้อง ขึ้นไปบูชาดอกไม้ ไหว้ เจ้าพ่อหลักเมืองซะก่อนค่ะ นี่ ขึ้นมาข้างบน บูชาดอกไม้ไหมลูก บูชาดอกไม้พี่น้อง
เป็นมุนบอกเอาอัน น้ำมันพืชน้ำสองขวดจ้ะ ดอกไม้สองคู่จักบาทเจ็ดสิบบาท
บูชาดอกไม้ เทียน แล้วก็
แม่ยิบดอกไม้ดาวเรือง
ดอกดาวเรือง สีเหลืองเนาะสองชุดบ่ลูก สองชุด น้ำมัน น้ำมันเติมขึ้นทางนี้ลูก นี่พี่น้อง ชุดบูชาก็สิมีดอกไม้ธูปเทียน เราก็ซื้อน้ำมัน ซื้อน้ำมันพืช เติมมันนี่น้ำค่ะ ไปทางคนก็ได้ลูกคนย่างโค้งไปคนไป ย่างไปฟังคนก็ได้ อาแซมเก็บให้แม่นะ
เก็บห้องไว้
ลง จุดเทียน จุดนะจุดก็บ่ติดดอกลูก ไปลงพี่น้อง นี่ลงลง
เอาเทียนตังให้ไปสิ
จากมุมนี้ก็สิเลี้ยวเห็นหอโหวตพี่น้อง หอโหวตร้อยเอ็ด อันนี้เลี้ยวจากบึงพระลานชัยไป พูนสั้นสูงสุดสั้น ก็สิมีสกายวอล์ก นั่นแซมสกายวอล์กแซม ใสๆ ไปลงไป ไปศาลหลักเมืองเรียบร้อยพี่น้อง ลงไปข้างล่างไปย่าง ชมบรรยากาศ บึงพระลานชัย ย่างบ่ายๆทางนี้
แม่จะไปย่างอ้อมก็ยัง
เอาไปถ่ายเอาลูก
อ๋อ
โอ้ย ง่ายเลย เอานก หลายก็มูกับเป็นนกพิราบพี่น้อง นกพิราบ กับป่าที่กินอาหารน้ำกัน ไหว้ศาลหลักเมืองเรียบร้อยก็สิมาให้อาหารปลา มาทำบุญให้อาหารปลาต่อ ก็สิมีมุมมองนี่พี่น้อง วันเสาร์วันอาทิตย์คนก็สิหลายจักหน่อย นักท่องเที่ยวหรือชาวจังหวัดร้อยเอ็ดก็สิมาพักผ่อน ในช่วง เสาร์วันอาทิตย์นกพิราบ นกพิราบ มาถ่ากินน้ำปลาได้พี่น้อง นก ให้อาหาร นักท่องเที่ยวก็ประมาณนี้ ไปซื้ออาหารอยู่พี่น้อง โอ้ ก็ได้กินอยู่เรื่อยๆนะถิ่มลงไปเลย ถิ่มลงไปลูก อืม อืม
อย่ามาใกล้เจ้าของ น้ำเต็ม
ให้นกนำกัน เลี้ยงนกเลี้ยงปลาพี่น้อง ให้นกนำ ปลานำ ทดสอบว่ามันสิสามารถกินได้บ่พี่น้อง
อุ้มน้ำจังเลย
<laughs> กินได้เยอะ อ่ะ กินได้ อ่ะ นั่น <laughs> กินได้กระโดดขึ้นมากินเลย
เอาอีกเหรอ
อืม นกก็มาหลายคือกัน นะ เอาติลงไป ส่วนมากสิเป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนโตละประมาณ ว่าจะเป็นกิโลพุ่นบ่พี่น้อง
สองกิโล
สองกิโลพุ่นเนาะต่อตัวตัวใหญ่ตัวน้อย ตัวน้อยก็สิประมาณสองตัวโล เรียกตัวใหญ่
ลองอยู่วะ
<laughs> ทดสอบว่ามันสิสามารถกระโดดขึ้นมากินได้บ่ อ่ะ เอากระโดดขึ้นมากินได้พี่น้อง เอา <laughs> แย่งกัน สู้กัน นก ออกไปแล้วพี่น้อง ชมบรรยากาศสวยๆ หอโหวด
ว่าแม่นเขาปิดเหรอ
มีคนบ่ คนหลายมื้อนี้หาหม้องจอดรถก็เกือบบ่ได้ พี่น้องเอ้ย เนาะอยากเบิ่งกัน โอ้หม้องนี้มันย้อนแสงเนาะ
นี่ถ่ายนี่ไปกำลังสวยๆนี่นี่นี่
ใช่
ถ่ายย้อนเสียงไปน้ำเดี๋ยวเยี่ยมๆอยู่กำลัง
อ่า ทางพุ่นเป็นนั่น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำพี่น้อง วัด แล้วก็มีบริการนั่งเรือ ทางพุ่น
ไปนั่งเรือกันวะ
บ่ ย้านตก <laughs> บ่สู้เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนลูก คนมาก็สิขึ้นไปหวานไปไหว้ ศาลหลักเมืองซะก่อนพี่น้องไปย่างบรรยากาศ ว่าสิขึ้น ชมหอโหวดเขาเจ้าเปิดบ่บุ้มมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องไป ย่างไปเบิ่งนำกัน หอโหวด เดี๋ยวสังเกตมันคือบ่เห็นคนหรอก มันเป็นสีเงียบๆ